No, you're not alone, 'cause everybody's out there on their own. And you are one of the scene, trying to be like no one's ever been.
เธอ มาจากไหน เธอจะเป็นใคร ฉันไม่เคยคิด รู้แต่บัดนี้ เธอมาสถิต มาอยู่ใกล้ชิด ในดวงใจฉัน เธอ มาจากไหน จากดินพื้นใด หรือจากสวรรค์ ฉัน ก็จะ รักเธอเท่ากัน ไม่เคยจะหวั่น แม้คำนินทา คนเดียวเท่านั้น ในชีวิต คนเดียวสนิท แนบอุรา คนเดียวที่ฉันบูชา ยอดปรารถนา คนเดียวในโลก เธอ มาจากไหน เธอจะเป็นใคร
นี่ไงคะ
พี่ง้อค่ะชุดมันเลอะหนอขนาดนี้พี่ง้อจะกล้าใส่เหรอคะ
นี่พี่ทำสุดฝีมือเลยนะคะ รับรองเลยค่ะ คนที่ใส่นะคะ จะต้องเด่นที่สุดเก๋ที่สุดแล้วก็ขำที่สุดด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็เรากลับกันดีกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ต้องไปเช็คความเรียบร้อยในงานอีกหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมด้วย
โถโถโถงานใหญ่ก็อย่างนี้แหละค่ะ แม่งานก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ
ค่ะ
ยังไงอะก็ขอให้สนุกสมใจเลยนะคะ
แน่นอนค่ะ
งั้นน้องหมิวลาเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ค่ะเอาชุดไปส่งในรถจ้ะไป อ๋อเดี๋ยวค่ะคุณง้อค่ะ ยังไงอะช่วยถ่ายรูปให้ดูด้วยนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้คนอัดขยายอย่างใหญ่มาติดไว้หน้าร้านเลยนะคะ
อุ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เอาแค่ขนาดโปสการ์ดก็พอนะคะ จะเก็บไว้ดูเป็นการส่วนตัวค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ ไปนะคะ
ค่ะ ร้านฉันไม่ใช่ร้านแต่งศพนะยะจะได้เอารูปหลังมาติด
ไอ้โดน นี่แกจะไปไหนวะงานยังไม่เสร็จเลยนะเว้ย เฮ้ยไอ้โดนนี่ ฉันรู้ว่าไม่ดีอะนะแต่ขอเลวคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะ พรุ่งนี้ฉันจะดีทุกอย่างฉันสัญญา นะเพื่อนรักนี่ ช่วยฉันผ่านคืนนี้ไปให้ได้นะ นะ
อย่าเลยวะ คราวนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆว่ะ
เฮ้ยแกจะไปห่วงมันทำไมวะมันเป็นแฟนแกหรือไง
ใช่ อย่างน้อย ฉันก็อยู่ในฐานะนั้นแทนแก และอีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วฉันก็ไม่เหมาะกับงานนั้นพอๆกับเขาอะ
เฮ้ยไอ้โดน หนักคืนนี้คืนสุดท้าย ไอ้โดนอย่าทิ้งฉัน เออแกไม่ทำฉันทำเองก็ได้เว้ย ไอ้โดน
ดนเหรอ ชื่อดน
แม่เจ้าโว้ยชุดผีบ้าอะไรเนี่ย แล้วคุณจะกล้าใส่เหรอคะ
กล้า
กล้า กล้า
แต่ไม่ใส่
อ๋อ
นี่ เห็นยายง้อไหม
อ๋อเห็นออกไปกับป้าชุ่มค่ะ
ไปไหน
ไม่ได้ทราบค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่สะกดรอยตามไปล่ะ ช่างแต่งหน้าจะมาอยู่แล้วนะหน้าตัวเองแต่งยากๆอยู่เดี๋ยวไม่สวยไม่รู้ด้วย แต่ก็ช่างเหอะสวยคนเดียวก็พอ
อะไรวะทำเองตกเอง
โอ้ร้านเนี้ยเหรอคะคุณ
ค่ะ
นี่ ยายง้ออ่ะมันยังอยู่แต่ไอ้โดนอ่ะไปแล้ว
อ้าวจะรีบไปไหนคะงานเขาเริ่มตั้ง6 โมง
มันไม่ได้ไปงานซะหน่อยมันกลับบ้านไปแล้ว
อ้าวทำไมล่ะพี่แพ้ไปทำอะไรพี่โดนอีกล่ะ
ป้าใครจะไปทำอะไรมันอ่ะทำตัวเอง แกรู้ป่ะว่ามันเลิกร่วมมือกับเราแล้วเพราะว่ามันสงสารยายเงาะ และรู้ไหมว่าความสงสารอ่ะมันเป็นบ่อกเกิดของอะไร
ฆาตกรรม
ความรักเว้ย
บ้าเหรอพี่แพ้ พี่โดนนี่นะจะรักยายเงาะ เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าน้ำหน้าอย่างยายเงาะทำให้พี่โดนรักได้นะแล้วหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างหนูล่ะ
เออถ้าไม่เชื่ออย่ามาเชื่อรีบมาร้องให้ช่วยกันแล้วกัน
ไม่มีทางหรอกหนูไปรอช่างทำผมดีกว่า
เฮ้ มีใครมานะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีจ้ะพ่อ
สวัสดี ไหนว่าจะไปหลายวันไงทำไมกลับมาเร็วนะไง
พอดีเพิ่งเสร็จงานนะพ่อ
เออ เอ๊ะไปทัวร์อะไรเนี่ยฮะ ไม่เห็นมันขาวมันดำเลย หรือว่าไปทัวร์ในร่มผ้ามาฮะ อะไรวะ
โอ้ยคุณขา คุณแน่ใจนะคะว่าทำทันน่ะ เดี๋ยวก็รู้
ยกระวังของหน่อยนะคะ เข็นฟอเข้าไปเลยค่ะ น้องคะ พี่ว่าตัวหนังสือมันเบี้ยวนิดนึง ลองเอาทางด้านซ้ายขึ้นอีกหน่อยนึง
พี่ปุ๋มคะ
สวัสดีค่ะคุณหวิว
สวัสดีค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมคะ
รับรองค่ะ ทุกอย่างต้องพร้อมภายใน4 โมงเย็นนี้แน่นอน ถึงแม้ว่างานจะเริ่ม6 โมงนะคะ
แหมดีจังเลยนะคะ โรงแรมเนี้ยทำให้หวิวเบาแรงไปเยอะเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นปีหน้าน้องหวิวมาจัดงานกับพี่อีกนะคะ
แน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าพี่จะมีอะไรพิเศษให้วิวล่ะคะ
สำหรับน้องหวิวเนี่ยพี่คิดราคาพิเศษให้อยู่แล้วค่ะ อ้าวคุณเจมส์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้เลิกประชุมเร็วจังคะ
อ๋อ ยังไม่ได้เลิกหรอกครับ ผมโดดออกมาก่อน
คุณเจมส์คะนี่คุณเทวิกาเจ้าของงานคืนนี้ค่ะ คุณหวิวคะนี่คุณเจมส์ลูกชายท่านประธานของโรงแรมค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีเหมือนกันค่ะ
ผมดูคอนเซปต์งานนี้แล้ว ตลกดี ก็เลยอยากเห็นตัวเจ้าของไอเดียเนี่ย
เห็นแล้วเป็นไงคะ
<laughs> ตลกดี
ตลกตรงไหนล่ะคะ
ตลกตรงชื่อวิว ฟังแล้วมันแบบวิววิวมองดูก็วิววิว
ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิวขอตัวกลับก่อนนะคะ แล้วเจอกัน6 โมงเย็นค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็โทรเข้ามือถือได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะดอกไม้ในงานเนี่ยเปลี่ยนจากดอกกุหลาบเป็นดอกรักดีไหมนะ
นี่ไม่ต้องเลยนะ ผมขอเบอร์มือถือคุณวิวมาดีกว่า
ได้ค่ะเราจะจดให้นะคะ
ขอบคุณครับ
เธอ มาจากไหน เธอคิด
คืนนี้คงจะแดงเถือกไปทั้งงานสิลูก
ค่ะแม่
ราตรีสีเลือดเนี่ยนะลูกฟังแล้วมันไม่เป็นมงคลเลยสักนิดเลยนะจ๊ะแม่ไม่ชอบชื่อนี้เลยลูกแม่ว่าวิวอย่าไปงานเลยนะลูกนะ
อะไรกันคะแม่ หวิวเป็นแม่งานนะคะ จะไปเบี้ยวเขาได้ไงล่ะคะ
แม่งงแม่งานอะไรเลยนะแม่ว่าวิวเนี่ยเลิกทำสักทีได้ไหม หางานประจำที่มันเข้าท่าเข้าทางมากกว่านี้ดีกว่านะลูกนะ
ทำไมล่ะคะ งานที่หวิวทำก็อิสระดีนะคะ แถมมีทำทั้งปีทั้งชาติไม่เคยขาดเลยค่ะ พวกเราจัดงานกันบ่อยจะตายไปค่ะ เงินก็ดีนะคะกำไรก็ได้เยอะอีก
แต่ว่าถ้าวิวเนี่ยคิดจะแต่งงานแล้วก็แม่ว่าหางานเนี่ยนะที่มันดีกว่านี้แล้วก็เป็นหลักเป็นฐานมั่นคงมากกว่านี้จะดีกว่านะลูกนะ แล้วก็ในแพ้อะไรของลูกเนี่ยเขาทำงานทำการอะไรจ้ะลูกแม่ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนี่
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยป้าค่ะทำไมตาเงาะเหมือนจะบอดเลยล่ะคะป้า
โอ้ยคุณยังไม่เท่าไหร่แล้วป้านี่แข็งมาตั้งตัวมันปวดไปหมดเลยคุณโอ้โหมันเมื่อยในขนาดนี้โอ้ย โอ้ยคุณคะกี่โมงกี่ยามแล้วอะ คุณรีบไปอาบน้ำดีกว่าค่ะไปเดี๋ยวไม่ทัน เร็วค่ะเร็วไปไหวไหมคะเอาลุกเร็วเร็วคุณเร็วอาบน้ำแล้วคุณไปเร็วโอ้ยไปเลยค่ะโอ้ยป้าแล้วไม่ไหวแล้วเมื่อย โอ้ยเร็วๆนะคะคุณเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
นี่ยายนิดเสร็จยัง
ยัง พี่อย่ามาขัดความสวยความงามของหนูนะ
โหเร็วๆหน่อยสินี่พี่ต้องรีบไปรับหวิว
อุ้ยจะรีบไปประกาศแต่งงานหรือไงคะไปดูคู่หมั้นของพี่เถอะป่านนี้สวยระเบิดระเบ้อไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ยายนิดเดี๋ยว
อย่านะเดี๋ยวผมหนูยุ่งด้วย
คิดแล้วขนลุกแม่เอาดีกว่านี่เดี๋ยวพี่จะไปรับหวิวก่อนเลยนะเธอไปกับยายง้อสองคนไม่รู้ว่าไปละ
โอ้ยพี่แพ้ดูก่อนดิแล้วเรื่องอะไรหนูไปกับยายง้อสองคนล่ะนี่ไม่เอาหรอก
อยากชักเช้าเองก็จัดการเองแล้วกัน
โอ้ยไปด้วยโอ้ยโอ้ยจะบ้าหรือไงเจ็บนะ แล้วดูดิ เบี้ยวหมดแล้ว
เป็นไงบ้างลูกพ่อมาอยู่หลายวัน ทานน้ำเยอะๆนะ
ตัดมันทำไมคะเนี่ยมันเจ็บมันนะตายแล้วสงสารมันนะ
นี่น้องว่าไงนะ
ก็เอากรรไกรไปตัดมันอย่างเงี้ยดูสิเนี่ยเลือดมันไหลใหญ่เลยอ่ะ โอ้ พี่เขาไม่ได้ตั้งใจนะ ขอโทษนะ
อะไรนะพี่นาไปแล้วเหรอ
พี่น้องพี่นาที่ไหนคะอีตาคนนึงเขาชื่อดนค่ะ
เฮ้ยชื่ออะไรก็ช่างเถอะนะ ตายแล้วแล้วเงาะจะไปยังไงล่ะเนี่ย นี่ถ้าเขาไม่ไปด้วยนะมีหวังพวกนั้นยำเงาะเละแน่เลยอ่ะ
โอ้ยคนก็พูดแปลกๆพวกนั้นนะพวกก๊อกเดียวกันทั้งนั้นแหละนะคะ
เอาเถอะเขาไปตอนไหนอ่ะ
โอ้ยไปนานแล้วล่ะค่ะทะเลาะกับคุณแพ้แล้วก็ออกไปเลยสงสัยจะแตกคอกันแล้วล่ะค่ะ
แตกคอ แตกคอเรื่องอะไรอ่ะ
ก็
อร่อยแน่วันนี้ เดี๋ยวได้เรื่องเดี๋ยวได้เรื่อง นี่กินข้าวคนเดียวมาหลายวันแล้วนะไม่อร่อยเลยโอ้มันเหงาเหงาไงชอบคน อ่ะ อาจารย์มาหลังเละๆอาจารย์มา ไม่ใช่จานนี่ไม่ใช่จาน ใจลอยอ่ะ
คิดอะไรเพลินไปหน่อยจ้ะพ่อ
จาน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 
นี่จ้ะ
ระวังมือ เอาละ นี่โดน ทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วนะขึ้นไปไหว้พระหน่อยสิ ไปเรียกขวัญไง สงสัยลงรถทัวร์มัน